สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์เกาหลีนะครับ เป็นช่วงการต่อสู้เพื่อเอกราชสมัยที่ยังอยู่ใต้การปกครองของญี่ปุ่น
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่เข้มข้นมากนะคะ
ครับ โดยเฉพาะบทบาทของรัฐบาลชั่วคราวเกาหลี หรือ KPG ที่ต้องไปทำงานอยู่นอกประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผู้นำคนสำคัญอย่างคิมกูด้วย
ครับผม ล่าสุดก็เพิ่งมีงานรำลึก 105 ปีการก่อตั้ง KPG ไปเมื่อเดือนเมษายนนี้เอง แนวคิดงานก็น่าสนใจนะครับ เส้นทางสู่รุ่งอรุณ
อ๋อค่ะ ชื่องานนี่สะท้อนความลำบากได้ดีมากเลยนะคะ คือเส้นทางของ KPG มันไม่ได้ง่ายเลย
ครับ จากที่ก่อตั้งที่เซี่ยงไฮ้ปี 1919
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆ หนีญี่ปุ่นนะคะ ไปทั้งหางโจวฉางซา กวางโจวหลายเมืองมาก จนสุดท้ายไปปักหลักที่ฉงชิ่งปี 1940
โห กว่า 20 ปีเลยนะครับในการเดินทาง
ค่ะลำบากมากจริง
แล้วคิมกูนี่คือเป็นผู้นำ KPG หลายสมัยเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นประธานาธิบดีอยู่หลายช่วงเลย
แต่ผมสงสัยนิดหนึ่งครับ ทำไมท่านถึงต้องตั้งองค์กรลับอย่างคณะผู้รักชาติเกาหลีหรือ KPO ขึ้นมาซ้อนอีกล่ะครับ ทำไมไม่ใช้ KPG อย่างเดียว
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือคิมกูอาจจะมองว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ไม่แรงพอที่จะสั่นคลอนญี่ปุ่นได้นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็เลยอาจจะต้องการหน่วยงานที่มันคล่องตัวกว่า ลับมากๆสำหรับงานปฏิบัติการที่มันรุนแรงหน่อย หรือว่าต้องพุ่งเป้าไปที่คนสำคัญของญี่ปุ่นโดยตรง KPO ก็เลยเกิดมาเพื่อภารกิจแบบนี้
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และปฏิบัติการที่ดังที่สุด สะเทือนที่สุดก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ระเบิดที่สวนสาธารณะหงโขที่เซี่ยงไฮ้ปี 1932
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นเหตุการณ์ใหญ่มาก
วันนั้นเหมือนเป็นงานใหญ่ของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ ทั้งฉลองวันเกิดจักรพรรดิแล้วก็ฉลองชัยชนะทางการทหารด้วย
ถูกต้องค่ะ คือเป็นงานรวมดาวเลย นายทหาร นายพล เจ้าหน้าที่ระดับสูงของญี่ปุ่นมากันเต็มงาน
ครับ
คนที่ลงมือคือยุนบงกิวค่ะ เป็นสมาชิก KPO อายุแค่ 24 เอง
โห หนุ่มมากเลย
ค่ะ แล้วอาวุธที่ใช้ก็น่าทึ่งมากนะ คือเป็นระเบิดแบบสั่งทำพิเศษเลย คนออกแบบคือคิมฮงอิล
ออกแบบยังไงครับ
อันมึงทำเหมือนขวดน้ำ เอาไว้ขว้างใส่เป้าหมาย ส่วนอีกอันซ่อนในกล่องข้าว เอาไว้กดระเบิดตัวเองถ้าพลาด
กันความลับรั่วไหล
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้สาวถึงตัวคิมกูหรือ KPG ได้
โห คิดมาละเอียดมาก แล้วผลเป็นยังไงครับวันนั้น
ผลคือรุนแรงมากค่ะ พลเอกชิราคาวะ ที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้ตอนนั้น กับคาวาบาตะ ผู้นำสมาคมคนญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้เสียชีวิตคา